พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซา
แซ่บพาซ่า
วันนี้ค่ะพี่บุชมีสูตรหมี่คลุกเจมาฝากคุณผู้ชมด้วย ขั้นตอนการทำจะยากขนาดไหนหรือว่าง่ายหรือเปล่านะ รอดูช่วงหน้านะคะ ส่วนใครที่ชอบอาหารจีนสไตล์กวางตุ้ง
อืม
แล้วก็มีบรรยากาศร้านที่แบบสวยๆ สบายๆ ห้ามพลาดเลยค่ะกับร้านอั้งม้อนะคะ ร้านนี้จะแซ่บขนาดไหนไปดูเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
ชวนคุณผู้ชมมาลิ้มลองอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งท่ามกลางบรรยากาศสวยๆที่นี่เลยค่ะ อั้งหมอ เมนูแนะนำบะหมี่กระเพาะปลาน้ำแดงจักรพรรดิกระเพาะปลาเกรดพรีเมียม ผัดกับเส้นบะหมี่ ราดน้ำซอสเกรวี่สไตล์กวางตุ้ง ที่เคี่ยวจากวัตถุดิบพรีเมียมกว่า แปด ชั่วโมง ไก่แช่เหล้า ไก่ตอนส่วนน่องติดสะโพก เนื้อนุ่มๆ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซอสเซี่ยงไฮ้สูตรพิเศษ เต้าหู้คีนุทอดกรอบผัดกุ้งแห้งพริกเกลือ เต้าหู้คีนุนำเข้าจากญี่ปุ่น คั่วกับพริกเกลือ และกุ้งแห้ง ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว ปลาหิมะนำเข้าจากญี่ปุ่น โดยทางร้านเลือกใช้ส่วนกลางลำตัว ซึ่งเป็นส่วนที่อร่อย และเนื้อแน่นที่สุด นำมานึ่งในซอสซีอิ๊ว และเครื่องเทศสูตรเฉพาะของทางร้าน เสร็จย่างสองกษัตริย์ หมูแดงย่างสไตล์ฮ่องกง และเป็ดย่างเนื้อนุ่มหนังกรอบ ปิดท้ายด้วยของหวานกับเมนูวอแปงไส้พุทราจีน และเครื่องดื่มอย่างน้ำลูกเกดเย็น และ Chinese teapot วันนี้ยกสารพัดเมนูจากอั้งหมอ มาให้พิสูจน์ความอร่อยในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณพิมพ์ครับ เจ้าของร้านอั้งมอครับ สวัสดีครับคุณพิมพ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณพิมพ์ขาเล่าจุดเด่นของอั้งม้อให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ร้านอาหารอั้งม้อนะคะ ตอนแรกเราเริ่มมาด้วยความตั้งใจอยากจะทำร้านอาหารจีนนะคะ ที่
อืม
ให้ความรู้สึกมีความสบายมากขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าบางทีเราภาพลักษณ์ร้านอาหารจีนอาจจะต้องไปทานกับครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มให้อาหารที่ดูเป็นเหลาเงี้ยค่ะได้มาทานกับเพื่อนๆอาจจะกลุ่มเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ
ตามไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากขึ้นค่ะ
อ๋อ ให้ feeling ดูสบายมากยิ่งขึ้น ทานอาหารจีนได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเริ่มต้นเลย ถ้ามาที่ร้านต้องสั่งเมนูไหนครับ
ค่ะ เริ่มต้นขอเริ่มด้วยแบบอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนนะ
อืม
ค่ะ
คะก็จะเป็นตัวเต้าหู้ทอดค่ะกับพริกเกลือ
ครับ
โอ
ค่ะ
โอ้้
เป็นเหมือนเอาไปผัดพริกเกลืออย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทอดก่อนแล้วก็เป็นผัดพริกเกลือ ข้างในก็ยังจะแบบนุ่ม ๆ ข้างนอกก็จะกรอบค่ะ
โอ้ย เป็นไงคะคุณป๊อปปี้คะรสชาติมีความแซ่บไหมมีเหมือนมีพริกอยู่ด้วย
อืม เต้าหู้ ได้ความแซ่บ ๆ ด้วยนะได้ความพริก
อืม
แล้วก็ชอบตรงที่เต้าหู้เขาเนี่ยนุ่ม
อืม
ด้านนอกเขากรอบ รวม ๆ คือกินแล้วรู้สึกว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยที่ดีมาก ๆ มีความเผ็ดเบา
อืม
ๆ ด้วย
ทำให้อยากกินเมนูอื่นเพิ่มอีก
ใช่ อื้อฮืออร่อยครับ
แล้วต่อไปเมนูไหนอีก
ค่ะต่อไปก็จะเป็นเมนูนะคะ กุ้ง กุ้งทอดนะคะ เป็นกุ้งแชบ๊วยค่ะ
อืม
อืม
กุ้งทอดไข่เค็มค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮกุ้งก็แบบเสิร์ฟมา
ใช่ค่ะเราก็จะเลือกกุ้งตัวใหญ่ค่ะ
ตัวโตๆแบบนี้
แล้วก็จะมาคลุกซอสไข่เค็มค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วกินได้ทั้งเปลือกงี้เลยเหรอครับ
ได้ค่ะ
แสดงว่าทอดมาแบบกัดคือกรอบแน่นอน
ใช่ กรอบแน่นอนหัวกับหางทานได้เลยค่ะ
ว้า ว อื
นี่โอ๊ย
<chuckles>
ลองทานได้
อ
เมนูนี้เนี่ยน่าทานมาก
นี่ แล้วถ้าพูดถึงอาหารจีนก็
ครับ
ไม่สั่งไม่ได้
ใช่ค่ะก็จะเป็นไก่แช่เหล้าค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็เป็น
นี่
signature ของร้านเราอีก หนึ่ง เป็นอีก หนึ่ง จานที่เป็น signature ของร้านเราเลยค่ะ
อืม แล้วเวลาทานต้องทานคู่กับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีซอสเป็น เอ็กซ์ โอ ค่ะ
อื
เป็นสูตร
ม
อ๋อ
พิเศษของทางร้านที่เชฟทำทุก ๆ วันเลยค่ะ
โอ้ไก่ดูแบบ juicy อะดูนุ่มแล้วก็แบบ
ใช้
แล้วก็จะ
ใช้ส่วนไหนเหรอครับ?
เราจะใช้เป็นส่วนสะโพกค่ะ แล้วก็อกค่ะ
อ
โอ้โฮมีทั้งแบบได้สุขภาพด้วย
ื ม
อกด้วย ส่วนสะโพกนี่ก็จะ
ใช
อร่อ่ย
ได้แบบเน้น
ค่ะแล้วแต่ใครชอบเนื้อ
อืม
เนื้อแบบ Duck meat กับเป็น
ๆอืม
White meat ค่ะใช
ค่ะ
่
สั่งได้ อันนี้การันตีความอร่อยแน่นอน
ใช่
นี่
แล้วก็จะแช่ไว้ หนึ่ง คืนค่ะ
โอ้โฮ
อื้อฮือ มา ต่ออันนี้เลยครับ น่าสั่งเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูตั้งแต่ตอนเริ่มร้านเลยค่ะ เป็นสลัดเนื้อสันค่ะ
ค่ะ
เป็นเมนูเรียกว่าจีนโบราณแบบกุ๊กช็อปค่ะ
อ๋
อืม
ใช่ค่ะ
อ
อ๋อนี่เป็น signature อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
คนที่เป็นลูกค้าประจำจะจำเมนูนี้ได้ดีแน่นอน
ใช่ค่ะ
ตัวเนื้อสันนี่คือเราต้องเอาไปคลุกอะไรก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะคลุกเป็นทั้งแบบเครื่องเทศ แล้วก็แบบเกลือ พริกไทย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนนำไปทอด แล้วเสร็จแล้วก็จะทานคู่มากับสลัดค่ะ ก็จะเลือกผักสด
เออ
ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำสลัดจะเป็นอมเปรี้ยวหวานค่ะ
แบบออกแนวแบบใสๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เป็น นน้ำสลัดแบบใสค่ะ
อ
เปรี้ยวหวานค่ะ
นี่
ืม
คนเดียว เมนูเดียวก็อิ่มได้เลยนะเนี่ย
<chuckles>
เนาะ
คือครบเลยอะ
อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ จานไซซ์ใหญ่ค่ะ เอาไว้ sharing ได้
อ๋
นี
ค่ะ
่
อ
น่าทานมาก ถัดมาเป็นซุป ๆ บ้างครับอันนี้
ค่ะ อันนี้ก็จะเรียกยอดซุปนะคะ ปวยเล้งไข่สามสีค่ะ
อ๋อปวยเล้งมีประโยชน์อยู่แล้วด้วย
อืม
ใช่ค่ะแล้ว
เนาะ
เออ
เราใช้ซุปเนี่ย ค คำว่ายอดซุปเนี่ยค่ะเพราะว่าเชฟเนี่ยจะใช้แบบยอดแบบวัตถุดิบใน
ครับ
ค่ะ
การต้มซุปนี้ขึ้นมา อย่างน้อย หกถึงแปด
อืม
ชั่วโมงค่ะ
โอ้โฮ
เพื่อให้ได้เหมือนเป็นแบบตัว
โอ้โฮ
top ของแบบซุป อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาทะ
อ๋อ
ผสมเข้าไปกับปวยเล้ง ซึ่งเป็นผักที่มีประโยชน์อยู่แล้วเข้าไปอีกค่ะแล้วก็ไข่ก็จะใช้ไข่
อื ม
สาม สีเนี่ย ก็คือมีไข่เยี่ยวม้าสีทองค่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ
มี แล้วก็เป็นไข่ขาว แล้วก็ไข่เค็มค่ะ
อื้อฮื
โอ้โฮ
อ ดี เมนูนี้น่าทานสุขภาพดีด้วยนะ
เนาะ
ค่ะ
อืม
นี่ มาเซตต่อมาครับ จานใหญ่มาก
อันนี้ก็จะเป็นเซตย่างสองกษัตริย์ค่ะ ก็จะมีทั้งหมูแดง
ค่ะ
แล้วก็เป็ดย่างค่ะ ก็เป็นอาหารจีนที่ทุกท่านน่าจะชื่นชอบ
โอ้โฮ เนาะไปก็ต้องสั่งจริงอะ
นี่ ใช่
เป็ดย่างหมูย่าง
ใช้วิธีการย่าง แล้วก็คือเสิร์ฟจานใหญ่
ใช่ค่ะ
ๆอย่างงี้เลย มีไซซ์ให้เลือกไหมครับที่ร้าน?
มีค่ะ ก็จะมี มีไซซ์นี้นะคะ เป็นที่ได้ทั้ง สอง อย่าง แล้วก็จะมีเป็ดล้วน แล้วก็หมูแดงล้วนด้วย
อ๋
อื้อฮือ
ค่ะ ใช่หมูแดงก็จะมีความแบบกลิ่น
อ
smoke smoke เป็นวิธีการย่างแบบพิเศษของทางร้านค่ะ
นี่หอม
นี่ การันตีความอร่อยครับ
ค่ะ
ถัดมาเลยครับ
ฝั่งนี้บ้าง
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง signature ของเรานะคะ จะเป็น
ค่ะ
ราดหน้าเนื้อเซอร์ลอยน์ค่ะเส้นของเราเนี่ยก็จะ
โอ้โฮ
ทำแบบพิเศษ คือมีความเอาไปทอดด้วยเป็นกรอบนอกแล้วก็นุ่มในค่ะ
เส้นกรอบแล้วเนื้อก็คือมาทั้งชิ้น
ใช่ ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ น่าทานมาก แล้วดูเนื้อเขาสิ
เนาะ
ดูสิ เป็นชิ้นใหญ่ ๆ อย่างงั้นเลยอะผม
ค่ะเนื้อย่างก็แจ้งได้ค่ะว่าชอบให้ย่างระดับไหนค่ะ
อ
Medium ได้
ื
Rare ได้ได้หมดเลย
ม
ได้หมดเลยค่ะ
ผมถามนิดหนึ่งสิเวลาทอดมาแบบเนี้ย แล้วถ้ามันเย็นแล้วมันจะยังมีความกรอบอยู่หรือเปล่าตัวราดหน้านะครับ
อันนี้ยังจะกรอบอยู่ค่ะ แต่แน่นอนทานแบบร้อน ๆ ก็อร่อยกว่าแน่นอน
ฟินที่สุด
ร้อน ๆ ดีที่
ใช่
นี่
สุดแต่เมนูนี้สิคะ คือสะดุดตาตั้งแต่เข้าสตูดิโอมา
<chuckles>
เนื้อมันขาวเนาะ
เลยคือน่ากินมาก
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วค่ะ
เออ
เราก็จะเลือกปลาหิมะแบบชิ้นโตมาเลยค่ะ
ค่ะ อา
แล้วก็ พอเราไปนึ่งเนี่ยค่ะ ตัวน้ำมันจากปลาหิมะเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นปลาที่ค่อนข้างจะมีน้ำมันในตัวอยู่แล้วที่
อืมครับ
จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยจะออกมาผสมกับซีอิ๊วที่มีรสเค็มและหวานกำลังดีค่ะ
อ
แล้วแบืบดูสิว่า
ม
ก้านตรงแกง แกะ ก้างตรงแกนกลางนี่ก็คือแบบเอาออกได้ง่าย ๆ เลยนะ
ใช่
ชิ้นอย่างงี้ โอ้โฮ ผมพูดเลยว่ากินแล้วฟินแน่นอนครับ
เขาคัดมาแล้วตรงส่วนที่ดีที่สุด ปลาหิมะอืม
ถูกต้อง มาที่เมนูนี้อยากพูดถึงมากเลย คือเมนูอะไรครับ?
อืมค่ะ เป็นบะหมี่ราดหน้ากระเพาะปลาสดนะคะ
อืม ใช้เป็นกระเพาะปลาอะไรยังไงเหรอครับอันเนี้ย?
เราก็จะเลือก เอ่อ หลาย ๆ ท่านอาจจะ ร มีภาพจำว่ากระเพาะปลาเนี่ยเราจะเห็นอยู่ในซุปที่มันจะ
อืม
อันนั้นจะเป็นกระเพาะปลาแห้ง ที่ร้านเนี่ยเราเลือกใช้กระเพาะปลาสดค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นมาแล้วก็หาทานได้ยาก
อืม
Texture มันจะต่างกันขนาดไหนครับ?
ขึ้นค่ะ มันจะเป็น texture เหมือนแบบกรุบ ๆ ลื่น ๆนุ่ม
อืม
ๆ ใช่ไหมคะ
เด้ง ๆ
ใช่
อืม
อันนี้คุณฝนชิมอยู่
เด้ง ๆ แล้วก็แบบว่ากระเพาะปลาสดมันคืออร่อยมาก
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวราดหน้าค่ะ เขาจะมีรสชาติที่แบบไม่เค็มไม่หวาน มันจะแบบทานง่ายคล่องคอ ทานกับบะหมี่
อืม
อย่างเงี้ย โอ้โฮ
ค่ะ
ว้าว น่ากินมาก
อร่อยมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวซอสของราดหน้าเองเราก็ใช้เวลาเคี่ยวนานมากจนมัน
อืม
มีคอลลาเจนในตัว
นี่ไง
นี
ด้วยค่ะ
อื้อ
่
ใช่
ฮือ
อันนี้คือสารพัดเมนูของคาว
ใช่ค่ะ
มาที่ของหวานกันบ้าง
ค่ะ
นี่เลยครับมาเป็นเซตอย่างงี้เลย
ของหวานนะคะ เริ่มที่ตัวแรกจะเป็นเต้าฮวยค่ะ เราจะมาเป็นทั้งเซต เป็นเต้าฮวย แล้วก็มีน้ำขิงแยกมา แล้วก็พร้อมเครื่องเคียงต่าง
อืม
ๆ ค่ะ สามารถแบบ mix and match ทานเองได้เลยตามความ
เออ
เลือกเองว่าอยากใส่เครื่องอันไหนบ้าง
ชอบ ใช่ ใช่ค่ะ
น่าทานมากเลย
เนาะ เป็นเซตน่ารักด้วยสวย
จริงถ่ายรูปสวยอะอันเนี้ยเนาะ
อืม
ถัดมาด้านหน้าอีกเล็กน้อยครับ อันนั้นคือ
ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพุทราจีนทอดค่ะ ก็เราก็จะ
ครับ
นี่
ทำตัวซอสพุทราจีนเองด้วยค่ะ
ค่ะ อืม เป็นของหวานที่ถ้าไปทานอาหารจีนก็ต้องสั่งจริง
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแป้งกรอบข้างนอก แล้วก็เป็นไส้พุทราจีนข้างในค่ะ
ๆ โอ้โฮ น่าทานมา
นี่ ขอลองหน่อยนะครับ
ก
อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ๆ แล้วที่คุณพิมพ์บอก คือถ้าไปทานที่ร้านมันจะแบบเสิร์ฟมาร้อนๆ
ใช่ค่ะเพราะเราจะทอดสด ทำสดทุก ๆ วันค่ะ
นี่ มันจะยิ่งอร่อยมากถ้าไปทานร้อน
ว้าว
ๆ แต่นี่ขนาดไม่ร้อนนะคะคุณผู้ชมขา
อืม
รสชาติเป็นไงคุณป๊อปปี้
ยังให้ความกรอบเหมือนเดิม ความหวานของพุทราจีนคือ
อืม
feeling ดีมาก กินแล้วรู้สึกแบบมันนุ่มนวลอะ
อืม
กินแล้วเข้ากันสุด ๆ ครับ เป็นของหวานที่รสชาติดีและไม่หวานจนเกินไปด้วย
นี่ ไม่หวานเกินเนาะ
อืม
เพราะบางที่มันจะหวานไป
ถูกต้อง
แต่อันนี้เขาไม่ทำหวาน
ใช่บางคนกลัวไง แต่ถัดมานี่ก็น่าสั่งเหมือนกัน
อา
นี่คืออะไรครับ
อันที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ก็คือนมสดทอดค่ะ
นมสดทอด
นมสด
มันเป็นยังไงครับ?
ใช่ค่ะกรรมวิธีการทำก็จะคล้าย ๆ เหมือนคัสตาร์ดหรือพุดดิงค่ะ แต่เราใช้เป็น
อืม
ก็คือนมสด แล้วก็นำมาทอดอีกทีค่ะ
ให้มีหน้าตาแบบนี้ แล้วเวลากินก็จิ้มกับนมข้นอีกทีหนึ่งเหรอครับ?
ใช่ค่ะ คือเราจะมีนมข้นมาให้ด้วย แต่ตัวนมสดทอดเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติใครชอบหวานน้อยก็อาจจะไม่ต้องจิ้มแล้ว
อืม
เพราะว่าตัวนมสดก็มีรสชาติในตัวเองอยู่แล้วประมาณหนึ่ง
อืม
เห็นโรย icing มาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คือหน้าตาแบบถ่ายรูปก็สวย กินก็น่าจะอร่อยแน่นอนแหละ พี่ฝนสักเล็กน้อยรสชาติเป็นไงครับ?
กินได้ทุกเพศทุกวัย เด็ก ๆ ไปนะ ต้องเป็นขนมหวานที่เขาจะต้องชอบ
น่าจะชอบค่ะ
นี่
แน่นอน
<chuckles>
ฟีลลิงสุด
อร่อย
ๆ ถัดมาที่เผือกหิมะปิดท้ายให้เราหน่อยครับ
ค่ะเผือกหิมะก็เป็นเมนูของหวานจีนโบราณอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ที่ทางร้านก็มีเหมือนกันค่ะ ก็เราก็จะนำชิ้นเผือกไปทอดค่ะแล้วก็ข้างใน
ครับ
ก่อนทอดเนี่ยจะเป็นนึ่งก่อนข้างในมันก็จะ
อ๋อ
อืม
มีความนุ่มค่ะ
อืม
มันจะซอฟต์ลงมาใช่ไหม?
ใช่ค่ะแล้วเปลือกด้าน
มันเป็นเมนูที่ทำยากเนาะ ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนครับ?
ค่ะ ก็สำหรับร้านอั้งม้อนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โครงการ Destination สามสิบแปด นะคะ อยู่ซอยสุขุมวิท
อืม
สามสิบแปด ค่ะ
อา
นี
เปิด่ทุกวันเลยใช่ไหมคะ?
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ สำหรับวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่ง ถึง สี่ทุ่มครึ่ง ค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ
อืม
จะเป็น สิบเอ็ดโมง ถึง สี่ทุ่มครึ่ง เหมือนกันค่ะ
นี่ ไปกันได้เยอะแยะเลยนะ เพราะว่าอาหารเขาน่าทานทุกเมนูเลยขอบคุณมากครับคุณพิมพ์ครับ
อืม ใช่อร่อย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แซ่บพลาซ่า
โอ้โฮ แถมทั้งไซซ์ปกติ ไซซ์ใหญ่ หนึ่งสี่สี่ศูนย์
อืม
รีบโทรเลยนะครับ โปรดีมาก
ค่ะ ส่วนตอนนี้ค่ะพี่บุชมารอแล้วนะคะ จะทำหมี่คลุกเจค่ะ แอบกระซิบคุณผู้ชมนิดหนึ่งว่าทำตามได้ไม่ยาก ขั้นตอนการทำจะมีอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน สวัสดีครับท่านผู้ชมยังอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำเมนูหมี่คลุกเจครับ มีขั้นตอนในการทำยังไงไปชมกันดีกว่าครับผม สิ่งแรกที่ผมจะทำนะครับก็คือการแช่น้ำเส้นหมี่รอไว้ก่อนเลยครับผมใช้เวลาประมาณ สาม นาทีแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ครับ และเราก็จะมาทำน้ำมันขิงครับ แทนน้ำมันกระเทียมเจียวเฮ้ยทุกคนมันก็หอมนะ แล้วก็ใส่เกลือป่นสักหน่อยนะครับผม แล้วก็นำมาพักไว้ครับ ในกระทะผมนำเต้าหู้เนื้อขาวมาขยำขยำผัดกับน้ำมันขิงครับ ใส่ซีอิ๊วสักหน่อย เราก็จะได้เต้าหู้ผัดอีกหนึ่งเครื่องเคียงเอาไว้กินคู่กันครับผม ส่วนซอสหมี่คลุกครับทำไม่ยากใส่น้ำมัน น้ำมันหอยเจ ซอสปรุงรสเจครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับ ใส่น้ำเปล่าเติมลงไปคนให้น้ำตาลทรายละลาย จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำส้มสายชู เขาก็จะช่วยชูรสให้กับเมนูนี้เลยครับผม ลองชิมได้เรื่อยๆ ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็พริกป่นเพื่อเพิ่มความแซ่บครับ และจากนั้นนะครับปิดเตาแล้วก็ใส่น้ำมันงาครับนำไปปรับรสตามใจชอบได้เลยครับส่วนเส้นหมี่ที่แช่ไว้นะครับนำไปลวกให้สุกเลยครับผมใช้เวลาไม่นานครับไม่เกินสิบห้าวินาทีสะเด็ดน้ำออกให้หมดนะครับแล้วก็นำมาพักไว้ในชามใหญ่ๆคลุกกับน้ำมันขิงรอไว้เลยครับ อีกหนึ่งไม้ตายของผมนะครับฟองเต้าหู้แห้งครับนำมาหักเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็นำไปทอดในน้ำมันให้กรอบๆครับเวลานำมาทานกับก๋วยเตี๋ยวเจของเราแล้วเพลินมากได้เคี้ยวกรุบๆครับผมโรยเกลือป่นสักนิดนำลูกชิ้นหรือโปรตีนเกษตรเจไปลวกครับและก็นำมาใส่ไว้ในชามได้เลยถั่วงอกเต้าหู้ที่ผัดไว้ซอสหมี่คลุกเจที่เราปรุงไว้นำมาใส่ตามใจชอบได้เลยครับอย่าลืมที่จะคลุกคลุกคลุกตามชื่อของเมนูด้วยนะครับเสิร์ฟคู่กับฟองเต้าหู้ทอดกรอบๆเลยนะถั่วลิสงคั่วบดครับขึ้นช่ายสักนิดเป็นเมนูเจที่ทานเพลินที่สุดทานได้ทั้งครอบครัวอย่าลืมไปลองทำกันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
โอ้ดูเป็นเมนูเจที่น่ากินจริงๆด้วยอะ
จริง แล้วดูทำไม่ยากด้วยนะ
น่าทำตามนะโอ้
ใช่ไหมโอ้โห
จริง
ลองไปทำตามกันได้ครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ครับแซบเช็คอินที่วูดแลนด์ครับ โอ้โหบอกเลยว่าเป็นคาเฟ่ที่สวยมากโอบล้อมไปด้วยบรรยากาศของความร่มรื่น
อืม อ๋อ นี่
ต้นไม้ feeling นี่ โอ้โหหล่อเหลือเกิน
อันนี้เริ่ม อันนี้เริ่มไม่ร่มรื่นแล้วหน้าเมื่อกี้
เอ้ยผมเอง ผมเองพี่ฝน
<chuckles> โอเค
เออ ดูสิที่นี่ต้องบอกว่าเครื่องดื่มอาหารเขามีหมดอยู่ใจกลางกรุงด้วย
โอ
บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้อยู่ไกลเลยครับ
้ นี่อ้าวนี่ป๊อปปี้นั่นนี่
นี่ ไม่ใช่น้องหมาฮะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อตกใจ
อันนั้นเขาเขาพามาเป็น pet friendly ด้วยไงที่นี่
อ๋ออุ๊ยดีจังเลย
พาน้องหมามาได้
เออ
เออเอาไปติดตามกันนะครับในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะส่วนพฤหัสนี้นะคะห้ามพลาดจริงๆค่ะกับธี่หยดสองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
พร้อมกันทั่วประเทศทุกโรงภาพยนตร์บอกเลยว่าธี่หยดสองน่ากลัวกว่าธี่หยดภาคแรกแน่นอน
ถูกต้องฮะรอติดตามได้เลยครับ
ต้องดู
ส่วนค่ำคืนนี้ฮะ หวานรักต้องห้ามครับ ตอนที่สองแล้วรอติดตามเลยครับ
ค่ะจบรายการเราดูกันต่อนะคะกับข่าวสามสีค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าส์สวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า